ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกม Temple Run 2 นะครับ หรือ อะไรไม่รู้แหละจำไม่ได้ Temple แปลว่า วัดมั้ง รันแม่งในวัดเนี่ยนะ ไม่ได้กำลังออกหมดทุย มา เรามารอเลย Frozen Shadow ด่าน Frozen รอแล้วมากเอากดเพย์ดิ ไปดิโอ้รอไอ้เหี้ยอะไรล่ะไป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  เสียงอะไรรำคาญ เฮ้ย เดี๋ยว พัด เนาะ จำ โอ้อัดไปด้วยกับไม่ได้ไปด้วยมันยากว่ะ ขอบอกเลยยากสุดๆทำให้แรม ใช้เยอะมาก แต่โทรศัพท์แม่งก็ เลย เอาดีตัวท็อปของซัมซุงมาเนี่ย โอ้ สุดยอด ไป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 เลี้ยวสิโอ้โหจะรอเฮียอะไรครับ ในจ็อบนะครับ ต่อไปก็คงไม่รอดแน่นอน สไลด์ สไลด์แล้วกด subscribe กูด้วยฮะ แล้วก็สไลด์ อ่ะ control ได้เวลา control แล้ว แดกไป ผมนี่ยังงงกับ map อยู่เลยเนี่ย ในจ็อบนะครับ แล้วกูเล่นได้ยัง double tap double tap นี่ วงนี้ปะวะ วง double tap ปะทุยไม่ใช่ ไปเลย ไปเร็ว ว่าแล้ว มองไม่ก็เห็นทางเลย หิมะแม่งบังหมด เอาเลยเอาเลยเอาแล้ว ไม่รอดกู ไปแน่นี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กินเจอจับแดกแน่นอน ในที่สุดก็รอดนะครับ ชุบ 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 เจอแล้วตัวอุปสรรคนิดนึงแล้วก็สไลด์แม่งเลยแล้ว subscribe กูด้วยทุย เฮ้ย ไอ้ซาดลืมดู เรามาดูโอ้แบบเดียวผ่าน mission เลย ไอ้เหี้ย มาเล่นต่อเลยกัน มันดี ที่มีรูทุย เอาเลย ไล่ดาร์กนะครับ โอ้โน โน โอ้โหสไลด์ดาร์กแค่เนี้ย พี่มันจะเป็นน้ำที่เชือกเนี่ย โอเส้นลืมไป เอาเลย เฮ้ยคุยอะไรวะเนี่ย เล่นเยอะว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว มาจบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปตั้งค่าหนึ่ง สงสัย FPS จะมากเกิน